นะ
โอ้
บ่เอาไปเลี้ยงหนูนาไอ้ เอาสอนกันขึ้นแล้วฟ้าปิดดากนี่
แต่ว่าของพ่อใหญ่นี่อันเลี้ยงงัวไว้ปิดปิดน่ะ
เอานี่เลยเอางัวเขาคอกได้จะได้มาเฮ็ดนี่
อืม
บัดปล่อยงัวก็เฮ็ด
โอ้
มันก็สิเอาเวลาได้เฮ็ดอยู่ว่ะ โอ้
ได้ได้เฮ็ดเสานำบ่นี่เฮ็ดเสานำบ่โอ้เสาน่ะ
คนมัน เขาไอ้ได้กับสุดหนึ่งนี่ยังสองสุดยังบ่ทัน
<laughs> เสาเสาเอ่อจักเมตรนั่น
สี่เมตร
จักศอก
สี่เมตรเขาสีสางโฮเด่นเขา
โอ้สี่เมตรจักศอก
แปดเลยเนาะสี่เมตรกับแปดศอกเออ
แปดศอกบ่ แล้วแล้วถ้าไอ้สามเมตรห้าสิบเด้
สามเมตรห้าสิบก็แล้วแต่สีสางแล้วเนาะ
สามเมตรสามเมตรหกศอกบ่สามเมตรบ่
สามเมตรกับหกศอกแล้วแต่สีสางสิอยากได้เตี้ยอยากได้สูง
อ๋อ โอ้สี่เมตรโอ้อย่างเอาเลย
สี่เมตรก็สูงอยู่
ครับ
มันโหลงดิ
อ๋อ <laughs> มันโหลดีบุ
เออเขาบ่เฮ็ดคือคอนโดหรอกมันเตี้ย แล้วแต่หัวคิดคนดอกว่า สมองไผสมอง
โอ้เป็นไงสุดยอดเลย
แม่นบ่
แม่นอยู่พ่อใหญ่เป็น
ผู้ใดก็เอาเตี้ยๆผู้ใดก็เอาสูงๆผู้ใดก็เอาแล้วแต่สิเฮ็ดสัตว์บ่มีลูกดอกซุมื้อ มันคนสองคนเนาะ มันก็เศร้าเลย
โอ้พ่อใหญ่เราบ่ใส่ถุงมือเลย
อันนี้สิบเอ็ดสิบสองคนก็เศร้า
บ่ฮ้อน <laughs>
เดี๋ยวว่า
แม่นอยู่พ่อใหญ่
เออสมัยใหม่เว้ย มันไปตามยุคมัน
ของแท้เลยพ่อใหญ่เป็นโอ้เห็นบ่
เสียดายเอาไปยุดตุลายังบ่ออก
<laughs>
เข้าใจบ่
แม่นอยู่พ่อใหญ่พ่อใหญ่คือ
เฮ้ยก็ไปตามบ่ให้เขาเถียงกันอยู่ซุมื้อซุมื้อดู
พ่อใหญ่ใส่ปูนประมาณจักกระสอบนี่
แล้วตีใส่แล้ว ได้กำไรน้อยกำไรหลายก็อยู่ในเฮาตัวแม่นบ่ มันจะว่าจัง
อยากรู้พ่อใหญ่เฮ็ดจั่งใดบ่รู้ว่าเฮ็ดแบบใดนะครับ
สูตรไผสูตรมันเนาะ
อ๋อ
ถนัดไผถนัดมันตัว เรียนมาคนละอย่าง
โอ้
เจ้าก็เรียนอย่างหนึ่งข้อยก็เรียนอย่าง มันมันบ่คือกันเลย อาชีพบ่แม่นอย่างเดียวกันมันหากินบ่ได้ เฮ็ดอย่างเดียวเฮ็ดคนละอย่าง ถ้าเฮ็ดขึ้นหลายๆซุคนก็ขายบ่ออกซ้ำ เห็นชาวนามันจน เฮ็ดมันก็กดราคา
โอ้ย
อันนี้ขายบ่ขายบ่บูดบ่เน่าบ่เกี่ยวกับไผดอก ไว้ต้นจะได้แกง
แม่นบ่ครับ
ขายกินบ่ยัง
อีหลีบ่
เออ
บ่ฮู้บ่
มันต้อง เสื่อมคุณภาพมันแล้ว
อ๋อมันสิเสื่อม
ปกติมันสิได้สี่สิบห้าสิบปีมันก็ลดลงมากว่ะ
มันมันเสื่อมบ่
เออมันเสื่อมคุณภาพ
อ๋อ
ปูนมันก็เสื่อมคุณภาพของ
มันก็เสื่อมคือกันเนาะ
มันก็เบิดอายุโอ้แต่คนยังเบิดอายุเนาะ
โอ้ตายเลย
แต่รถแล่นดูมันก็เบิดอายุขัยมันคือกัน
บ่แต่ อ๋อ ไอ้เสาตอหม้ออันที่เขาเฮ็ดอยู่ในกรุงเทพอะสะพานลอยก็เสื่อมคือกันนั่นน่ะ
เสื่อมแล้วเนาะสะพาน
ซ่อมซ่อมซ่อมคือกันน่ะเนาะซ่อมคือกันน่ะเนาะ
ซ่อมคือกันมีผุพังร้อยปีพันปี
โอ้ตาย โอ้
มันก็ต้นละสามหมื่นสี่หมื่นเนาะเสาไฟฟ้าแรงสูงจ้ะวะ อันนี้แค่ต้นละ หาหกร้อยสิเอาอย่างดี แม่นว่าจ้ะวะ
แม่นอยู่
เออเสาไฟฟ้าแรงสูงต้นละสามหมื่นสี่หมื่น ต้นละแสน
ก็ยังเสื่อมเนาะแต่ว่าก็โดนอยู่เขาก็แน่นก็เสาแน่นเลยเสาเขาแบบโอ้
ก็อัด เออ วันนั้นจะได้ระบบเขา
ปูนเขา
น้ำยา
ก็ยังเสื่อมเนาะร้อยปี
น้ำยาลิตรละสองร้อย
ร้อยปีพุ่นน่ะ
เออ
โอ้ตาย
เขาผสมน้ำยา
มันโดนอยู่ดอกโดนอยู่
มันก็ด้นตามอายุของมัน
อ๋อ
เจ้าใต้เส้นหนึ่งมันก็บ่ปูเลย ใต้สามเส้น มันแล้วแต่ก็เกิด คนสมุนมันเก่งขึ้นมาแต่กี้เขาให้เทให้ใส่เหล็กใหญ่ๆเอาผูกไว้เป็นตัวอย่างเอาออกเบิดเอาเหล็กหน่อยไปใส่
อืม
ถ้าปูนเขาให้ใส่สูตรแล้วก็เอาไปเผาไปกินมันมาตรวจงานก็ผ่านผ่านผ่านเห็นว่าตึกว่าถล่มพวกรับเหมา
แม่นอยู่ แม่นอยู่เคยเห็นอยู่
เออเฮ็ดมาเบิดแล้วเอามาวางโซ่ไว้ซื่อๆบัดนี้ก็
อืมที่เขาเฮ็ดอ๋อ
เขาเขามา <laughs> ตรวจงานก็พอเอาเอาปูนตาไปเผาทิ้งเดี๋ยวนี้มันบ่แม่นเดี๋ยวนี้มันบ่แม่นได
แบบแบบนี้ใส่ได้แบบนี้จะเป็น อ๋อ
เขาเอ็กซเรย์เบิ่งเบิดเด้อคือใส่เล็กยักก็ฮู้เบิดเลย
ครับ อืม
เขาเขาเอ็กซเรย์นี่นี่
แม่นครับ
เออเขาฮู้เบิดเลยแต่แต่เดี๋ยวนี้แต่ก่อนมันบ่ฮู้เด้มันสิกล้าเอาค้อนป้อนทุบติเขาเฮ็ดบ่อย่างนี้เขามาตรวจงาน
เออบ่อยากเชื่ออันนี้แข็งแรงเนาะใส่ใส่ให้โดนด้วยกันเนาะไป
ห่วยจะซื้อมาชุดหนึ่งชุดหนึ่งใส่จนหัวผูก็บ่อันนี้แล้วบ่ได้ซ่อม
<laughs> ใส่จนหัวปู
บ่ได้ซ่อมขึ้นรถได้
ใส่จนหัวปูเลย
เออบ่ได้ซ่อมขึ้นรถได้ดิ
แม่นบ่
เออเล็กผู้นี้ถ้า
บ่ได้ บ่ได้ส่องคนรถมา
ไอ้ไอ้เขาตกเทเทสุมือท่าสุมือเทสุมือท่าสุมือโรงงานเขาอ่ะอันนี้เฮ็ดยุดยุดมันเลยเข้าสนิมเข้าใจบ่
อืม อ๋อครับ
เออเข้าสนิมมันก็สอดมันก็หัวปูนมันก็ไหลออกมันก็ผุก็พัง
อันนี้อันนี้ท่อร้อยบ่นี่
ท่อแปดสิบเซน
แปดสิบเซน
ปูนท่อลอย
โอ้ท่อร้อยอันนั้นอันนี้เขาเอาไปบ่นั่นนี่จังได๋
อันนี้มันเป็นคนเอา
บ่มีคนเอาบ่
เออมันข้างสต็อกอยู่
บ่แม่นมันต้องเอาไป
ดีแล้วมันกวางแต่สวมมันบ่ได้ดูดง่ายหรอก
มันหนักให้งัวไหม
เออได้ว่ามันกิ่งยากไปยาก
มันหนักบ่มันหนักบ่
ลำบาก มันหนักอืมอันนี้มันกิ่งไปเท่าใดก็ได้กิ่งไปว่างบ่ได้ไปได้ก็ได้
เฮ็ดจั่งใดบ่ให้น้ำมันเข้าบ่เอาไปให้งัว
อันนั้นมัน หืม
แบบนี้บ่ได้บ่บ่ได้เนาะ
อืมมันใหญ่มันมันเออเขาใส่สวมใส่น้ำสาง
ให้น้ำให้งัวให้ควายบ่ แต่ถ้าแผ่นรอง
เขาใส่ใส่เรือ
มันสิซึมบ่มันก็ซึมเนาะอือ
ฮะ
แล้วใส่ไปเป็น
คันเฮ็ด หัวซึมนี่บ่ต้องจ่ายเงินบ่มีหัวมีซึมเข้าใจบ่ไอ้ไอ้ใบละสองร้อยห้าสิบนี่
โอ้ อืมบ่ไอ้ท่อร้อยนี่ท่อร้อยเอาแต่อันไปเฮ็ดอันที่มันว่านี่
เอาเจ้าไปเทเอาเองเถอะที
บ่เอาเทปูนข้างล่างอะนะ
เทปิดดาก เทปิดดากเอามาถึงเอาน้ำใส่
ได้ได้บ่
ได้เลยวะ
ขายเท่าใดไป
อืม
ไปเท่าใด
สองร้อยห้าสิบคือกัน
มันท่อร้อยเนาะ
อืมพอลง
อ๋อ
มันกว้างมัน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 ใส่น้ำได้หลาย
อัน ถ้าเป็นสิเอาอันปูนใส่ตอนไหนนี่
ฮะ
ปูนใส่ข้างๆนี้นะ
พูดใส่จะได้ดีบ่ทันผสมนี่
ใส่ข้างนี้แม่นบ่
อ่าใส่ไปในหูวะ
อ๋อ
แกะออกคือเก่าแกะออกแกะเข้าเทเสาเทเย็นว่ามือละสี่หน่วยสี่หน่วยมันก็ได้หลายวะ
มือสี่หน่วยบ่
เออเออเสาเสาสองหน่วยเย็นสองหน่วย
โอ้
เสาสองหน่วยเย็นสองหน่วยเนาะแต่เวลาเฮาไหม
แสดงว่าเขาสั่งเขาสั่งไว้หลายเนาะ
อืมอืม เออสร้างไปลอยๆก็เฮ็ด
สั่งไว้หลายคนเนาะ
ข้าวเดียววะ
โอ้ อันนี้ท่อแปดสิบนี่
อืมเออแปดสิบเซน แต่นั้นร้อยเซน
ส่วนมากเขาคิดท่อใดท่อแปดสิบเซนบ่ส่วนมาก
เออเออแปดสิบนี่แหละเขาใส่ดึกหลาย
ส่วนมากเขาใส่ท่อใดบ่ท่อร้อยมันใหญ่โพดเนาะ
สะท้อนลอยมันลงสร้าง
มันใหญ่โพดเนาะ
เออมันใหญ่โพดมันหนักบัดนี้เฮ้ยคนก็บ่อยากไหวเนาะ คนสมัยมันบ่อยากไหวดอก
อีหลีบ่ครับ
อืมมันอยากเฮ็ดแต่สำเร็จ
พอจะเป็นพาเบิ่งท่อเอ่อเบิ่งเสาปูนนี่หน้าใดนี่หน้าใดนี่
อืมอืม หน้าอกสี่
โอ้ หน้าหก อันนี้เฮ็ดให้ไผนี่
เออ
เฮ็ดให้ไผนี่
เฮ็ดให้คนโคราช
เป็นการช่างนี่เป็นการช่างนี่
เฮ็ดให้คนโคราช
โอ้ อันนี้เฮ็ดแล้วแล้วยังนี่
บ่แล้วมีสี่คน
ว่าเล็กเล็กเล็กโพบ่
อ่า
โอ้
โครงเหล็กอยู่วะเขาบ่ใส่โครงไม้ดอก
บ่ไม่ไม่ได้ว่าเขาใส่แบบอันแบบหนึ่งไหม แบบบ่มีเหล็กโพไหม
อันนั้นมีบาตัว
แม่นอยู่มีบาไหมแบบไหนดีกว่า
เขาโครงเหล็กเนาะอันนั้นมันโครงไม้
แบบไหนดีกว่าบ่ไอ้แบบเสาแต่ว่ามันมันบ่มันบ่มีเหล็กโพแบบนี้ไหม
นั่นแหละมันเป็นบา
แบบไหนแบบไหนดีกว่าแบบนี้ดีกว่าบ่
เออเดี๋ยวแต่เขาจะเอาแล้วคือมือเขาบอกเอาใส่แล้ว มีบามีบาดิไปประกบกับไม้ข้อมันหัก
อ้าโธ่ อันนี้
นี่นี่นี่บามาดินี่ประกบกับไม้ต่อดิเขาบ่เอาแล้วคือมือ
อ๋ออะ อะ แบบนี้บ่เอาแล้วบ่คือว่าบ่เอาคือว่าบ่เอาจั่งใดคือจั่งใด
เออ เขาบ่ใส่แล้วเขาใส่แต่โครงเหล็ก
โอ้
เขาบ่ต่อไม้แล้ว เนี่ยสองสั่นตะกี้นาเจ็ดมันก็ต่อไม้แล้ว
บ่แบบ อืม โอ้ มันยาวโพดเนาะ
ไม้ใหม่
ยาวโพดเด้อถ้าเป็น
มันยาวจะได้
บ่มันยาวเลยนี่ไอ้เจ็ดศอกนี่ยาวเลยหกสี่เมตรอู้
โอ้ บ่เห็นเนี่ยเจ็ดศอกตัวมันเตี้ย นั่นมันเตี้ย นั่นหลังข้างนี่หลังนี่
อืม
หลังนั่นแปดศอกหลังนี่เจ็ดศอก มันเตี้ย
แต่ว่าผมเสานี่เพราะว่ายาวอยู่โอ้ยาวแฮง มันยาวขนาดนี้ โอ้ หน้าหก
มันออกจากร่างว่าท่านออก
เพื่อว่าเอาออกบ่ได้เป็นหยัง เพื่อว่าเอาออกบ่ได้
มันมีคนโจ้มซอย
มันหนักบ่
พ่อใหญ่สิโจ้มผู้เดียวได้
มันหนักบ่
เออ พ่อใหญ่โจ้มผู้เดียวได้
เคยเห็นสูงสุดยาวกว่าพี่บ่
เอาเอาออกบ่ได้มันก็
บ่เคยเคยเห็นสูงสุดยาวกว่าพี่บ่
ถึงถือได้คนละเสาไฟฟ้าเนาะ
จักเมตรนี่ยาวกว่าพี่เท่าเมตร
ก็ประมาณสิบสองศอก
อู้ หกเมตรนะ
หกเมตร
คือคักแท้
คัน ก็สามเมตรมันก็ได้สองพันเนาะ
โอ้
เออสองพันสองต้นแม่นบ่
คักอีหลีแท้ ครับ
มันก็เร็วขึ้น
โอ
สี่เมตร้มันได้พันเดียวไว้เท่านั้นได้เมตรห้าสิบ
ยตายเลย ยาวโพดดอก
ย่างว่ามันหนัก มันโยกยากต้องเอาเคนมาโยก
โอ้พ่อใหญ่แบบแบบอย่างดีเนาะพ่อใหญ่เนาะ พ่อใหญ่เปลี่ยน แบบอย่างดีเลยเนาะนี่ แบบอย่างดีเลยครับมาตรฐานแห่งโอ้ พ่อใหญ่ใส่ปูนหลายบ่นี่ อัน แต่ละเสาแต่ละต้นนี่ไหมใส่ปูนหลายบ่
หลายตัวจะมันสิแข็งสิหัก
โอ้ หินนำบ่ครับพ่อใหญ่
หินน้ำปูนน้ำทรายน้ำ
ผสมกันเนาะ แต่ไม่ว่าหินอันใส่อย่างเดียวปูนอย่างเดียวบ่ได้เนาะ ใหญ่โพดพ่อใหญ่โอ้โหสี่เมตร โอ้ยยาวโพดดอก หกศอกซั่นโอ้
สร้างโรงหนังนครนนท์มาเบิด
โอ้ยพ่อใหญ่สุดยอดเลย
ปลากับมีขายจังหวัดนนท์เฮ็ดก็สมัครที่ไทย
สร้างโรงหนังละครนี้จะพ่อใหญ่ผลงานพ่อใหญ่เบิดแหละ
เฮ็ดมาเบิดแล้วจังหวัดนนท์
เออผลงานช่างปิ่นภาพยนตร์ สร้างโรงหนังละครนี่ สร้างโรงหนังสร้างละครน่ะผลงานช่างปิ่นภาพยนตร์ ผลงานช่างปิ่น ช่างโรงหนังสร้างละครเนี่ยผลงานช่างปิ่นครับนี่ ช่างใหญ่ครับ ผลงานช่างปิ่น พ่อใหญ่ อันอันพ่อใหญ่เรียกป้าหลายบ่ พ่อใหญ่เรียกป้าหลายบ่นั่น คนหน้าเรียกป้าหลายบ่
มีแต่โครงการเขาเอามาให้
บ่ป้าบ่ใครบ่ใครยัง
โอ้ยใครดูเจ้าเนี่ยอยู่
โอ้
ลูกประคอกินเบิดอ่ะ
โหตาย
เออ
<laughs> บ่ดูที่ของอีกเลย
เดี๋ยวมันขึ้นไปไหนจะไหนเดี๋ยวแกงหลอกอยู่
โอ้ตาย คือบ่จับกินพ่อใหญ่คือบ่สูบเอาโลด
เดี๋ยวแม่สามก็แห้งแล้ว หดของอยู่กับต้นไม้ต้นไม้เขาก็ตายเพื่อถือว่าเนาะ มันก็โครงการระยะ
โอ้ ตาย
ยาว ทำนี่น้ำไม่ทากับต้นไม้บางอย่างงามบ่ พูดไว้บ่ปลูกไม้
เบิ่งติล่ะ
ลูกปลูกไม้ปลูกหน้า
พ่อใหญ่ เฟืองนี่แต่ก่อนนี่คือหลายแท้
ร้อยกว่าก่อน
โอ้ แม่นบ่
เฮ้ยว่าปล่อยไป
บ่มีหม้องไว้บ่จังได๋ บ่มีหม้องไว้บ่ บ่มีหม้องไว้บ่คือไว้
บ่มีแล้ว มันบ่เห็นโกดังมัน
พ่อใหญ่เป็นเราสุดยอดแฮงอีหลีเด้ เจ้าก็เสานี่ผูแล้วนี่ผูยัง นี่เสานี่ไปไสนี่ เสาใหม่นี่บ่ผู
ว่าไอ้ หัวตั้มหัวหยังมัน
บ่มันมันมันบ่ผูบ่เสาใหม่นี่
หูหูมันดู
ไม่ไม่ดูบ่
มันดูหน่อยมันบ่มีแกน
โอ้ไม่ดู <laughs> แกนโอ้ตาย ไปเอาไผไปไผต้นกว่าเนาะ เห็นบ่
รอเขาคนตั้งเขาไว้
ครับผมพ่อใหญ่ปิ่นเราสุดยอดแฮงพ่อใหญ่ปิ่นผลงานช่างปิ่นภาพยนตร์ ผลงานช่างปิ่นภาพยนตร์นี่แหละสร้างโรงหนังสร้างโรงละคร นี่แหละของแท้นี่นี่ของแท้ของแท้